โอเค มากับสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่อย่างลูอี้นะครับผมมาใน skin ของ Snow Festival นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับพอดีเอ่อถ้าจะให้พูดตรงๆผมก็เขาเรียกว่าอะไรมีความเสี่ยงในเรื่องของโควิดนะครับก็เลยกักตัวดูอาการก่อนนะครับแล้วตอนที่กักตัวก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรไปเลยนะครับก็ขออภัยที่หายไปเลยนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยนับตั้งแต่ผมลงล่าสุดคลิปของตัว หลวงพี่อ่ะก็คือหายไปเลยแบบ พอดีไปถ่ายงานมาครับแล้วก็มีความเสี่ยงนิดหน่อยก็เลยกักตัวดูอาการไปก่อนไปก่อนนะครับก็ผลคือไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เราระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้ถึงจะมีการเปิดคนออกมาข้างนอกอะไรได้แล้วแต่ก็เราก็ยังอยู่ร่วมกันนะครับมันก็จะมีการเจอกันพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ต้องระวังหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือล้างมือใส่แมสอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับที่หายไปคือจะบอกผ่านแบบ ในแชทก็ YouTube พอผมไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรชุมชนเทียมมันก็เลยไม่มีให้พูดกันได้เนาะเออก็แปลกดีเหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาเปิดตัวในต้นเดือนของ ธันวาเลยนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็น Water Pass ใหม่นะครับก็จะมีเออเขาเรียกว่าอะไร skin ของแบบ ช่วง Snow Festival นะครับอันนี้จะมีของตัวลูอิหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นของวิปแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเรียวมะนะสามตัวนี้ตอนนี้ผมซื้อมาในราคาสองเก้าเก้านะถ้าใครซื้อก่อนอันนี้ก็จะได้แบบตัวในราคาแบบ เอ่อห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยปอง อันนี้ก็จะได้ตัววิปมาด้วยนะแต่ผมซื้อแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็พอนะแล้วก็เล่นเก็บไปเดี๋ยวตัววิปกับเรียวมะถ้าผมได้ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็ เอาตัวลูอิมาก่อนนะ ก็เซตของผมก็จะออกประมาณนี้นะครับลูอินะก็เซตแล้วรูนแล้วก็พลังเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเทลนิดเดียวสวยครับผม เปิดไอ้นี่มาแล้วฟอร์เรนมาไหมมาเว้ย อ่าเสียดายไม่มีคลิปดันนะครับผม ลูอิก็จะเป็นฮีโร่สาย support แนวแบบคล้ายๆเล่นคล้ายๆอลิสเลยนะครับแต่มันจะดีหน่อยที่แบบว่า skill สองมันจะส่งเพื่อนกลับบ้านได้นะจะใช้เวลาประมาณสี่วิถ้าใครยืนอยู่ในวง ก็จะสามารถกลับไปแล้วก็รีเลือดได้เต็มเลยนะฟอร์เรนกลับออกมาก่อนไหมเรา คืออื้อหืออุตส่าห์วางวงให้แล้วมันไม่ยอมเข้าวงไปไล่ฟันอยู่โอ้โหโอเคเราต้องถอยมาก่อนนะครับผม <laughs> ใครด่าด่าปลาใครว่าป่าเราเหรอ เออ นี่เอาก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นวงแหวนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเรียกให้เพื่อน หรือว่าใครก็ได้กลับบ้าน แล้วพอกลับบ้านมาเราก็จะได้เลือดเต็มเลยนะครับ ตรงกลางแตกแน่เลยอะ ส่วน skill หนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆของอลิสนะครับ ก็จะเป็นแบบวาง trap ไว้ แล้วก็มันจะมีผล สองแบบก็คืออันแรกวาง trap แล้วก็เหมือน stun ที่พื้นด้านล่างนะ และอันที่สองจะเป็นการปล่อยลูกบอลไปข้างหน้า เป็นการเบี่ยงศัตรูออกซ้ายขวานะ จะเป็นอย่างนั้น passive ของตัวลูอีก็จะเป็น เส้น อยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับ จะเพิ่มความเร็วให้เพื่อนในการวิ่งนะ ก็จะได้แค่คนเดียว เออ ก็ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากครับ แค่เหมือนกับช่วยเพื่อนให้แบบหนีเร็วขึ้น เข้า fight ได้เร็วขึ้นอย่างนั้น ส่วน ultimate ก็คือเป็นการเรียกเพื่อนมานะครับ เป็นวงแหวนถ้าเราวางไว้จุดไหนแล้วก็สามารถ warp ให้เพื่อนมาหาเราได้นะ ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ตรงไหนของ map มันจะเป็น combo ที่ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติเราวาง skill สองไว้ก่อน วาง skill สองให้เพื่อนกลับไปเติมเลือด เสร็จแล้วแล้วก็เราวาง ulti ไว้ให้เพื่อนกลับมาพร้อมกับเลือดที่เต็ม มันเหมือนเป็นการเติมเลือดให้เพื่อนทันทีอ่ะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะเป็น combo นี้ใช้กันได้ skill หนึ่งก็ไล่ไปเลยครับ มันเอาไว้ก่อกวนอยู่แล้ว แล้วก็ทำจังหวะให้เพื่อนนะ อ๋อ ทีแลกยิงสวยครับผม แล้วคราวนี้เขาหายไปไหนกันเมื่อกี้ ผมเห็นไอตัว เทลกับไอ เซเนลหายไปหมดเลย ไม่ได้ออกใช่ไหม เอวาง trap ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่โดนไอเสียดายจัง เล่นเป็นสาย roam ครับ ตอนนี้ปกติมันถ้า patch ใหม่ๆเขาก็อาจจะเอาไปเดินคู่กับฟอร์เรนในช่วงแรกๆนะครับ เดินกับป่า แต่ว่าพอเริ่มสัก wave แรกอะไรผ่านไป สี่ห้า นาทีก็เริ่มกลับมาเข้าเลนก็ได้แล้วครับ ไม่เป็นไม่ต้องเพราะไอ้ไอ้พวกแบบคิวเลนมันฟาร์มเร็วอยู่แล้วไง เราไม่ต้องไปช่วยมันตลอดเวลาก็ได้ เอาแค่บางจังหวะที่เราควรจะไปเอามังกรเล็กไปเอาพวกเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ combo นี้ให้ดูอ่าเพื่อนกลับบ้านปุ๊บแล้วก็ warp เพื่อนกลับมาต่อ นี่คือเซต combo นะครับผมสำหรับการใช้ เอ่อ skill ของตัวลุยนะ โคตรแบบโคตรเกรียนนะแทบจะแบบว่าเติมเลือดได้ตลอดเวลาเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือตัว mana มันจะหมดเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมใช้ rune ตรงนี้ผมใช้เป็น rune tank นะ เพราะว่าโดยโดยส่วนตัว ก็คือ มันเป็นตัวที่เลือดแล้วก็เกราะค่อนข้างน้อยนะ เล่นในสาย mage ผมว่ามันค่อนข้างบางมาหน่อยก็เลยเหมาะแบบมาเล่นสาย support แบบ เกราะ ล้วนแล้วก็มีพวก rune tank ช่วยนะครับ มันก็จะช่วยให้ตัวลูอีอึดขึ้นมากเลยนะ โอเค ก็ออกเป็น เวทก็มีแค่คาถา slow นะครับผมเอาไว้แบบชะลอ ไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งมันหนีได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็เซตของปกติเลยครับผม จะไปเล่นสาย mage ก็ได้นะแบบ เป็นสายเวท ล้วนมันก็อาจจะโจมตีได้แรงขึ้นหน่อยแต่ว่า ก็แล้วแต่สไตล์เลยครับจะเป็นสายคิวจะเป็นสาย support ได้เพื่อนก็หยิบไปปรับใช้กันได้นะ ผมเอาพลังแฝงเป็นโล่มานะครับกับไอตัวไม้ น่าจะเหมาะสุดแล้วแหละ จะได้แบบกัน ไว้ด้วยยังไงไอตัวพวกโล่ โล่เหลืองโล่เขียวพวกนี้มันก็จำเป็นสำหรับพวกสาย tank support อยู่ดีนะครับมันได้ได้ช่วยให้ ตัวมันตายยากขึ้นนะมันก็ไม่มีของที่เหมาะไปกว่านี้แล้วแหละที่จะออก เออทำไมมันยืนนิ่งอะเมื่อกี้ไอตัว น้องแพนด้าเมื่อกี้ ใส่ค้างแน่เลย แอบโอ้โหแม่ง warp กลับทันวะดีแหละ สวยครับ โอ้ assist ไปแล้วเจ็ดในตอนนี้ไม่นั่นทำอะไรเลย ช่วงแรกๆ mana อาจจะหมดเร็วหน่อยนะครับแต่พอเริ่ม late game เริ่มได้ใช้ skill อย่างต่อเนื่องก็ จะดีขึ้นหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่าปัญหาอะไรเพราะว่าตัวมันสามารถ warp กลับได้ตลอดนะ ตรงนี้ก็ต้นเดือนธันวาแล้วนะครับก็เริ่มมีเข้าเทศกาลสิ้นปีกันแล้วเนาะมีคริสต์มงคริสต์มาสอะไรมาด้วยเฮ้ยผมกลับก่อนดีกว่า สวยครับ อ่าลืมวาง ulti แต่ว่าเมื่อกี้ไม่เป็นไรเราไม่มี mana แล้วไงเราต้องรีบกลับก่อน ก็ปีนี้ก็คริสต์มาสนะครับปีใหม่ก็ ผ่านไปปีนึงแล้วโควิดโอ้โหโคตรอันตรายเลยแต่แบบอยู่ดีก็เสี่ยงและอยู่ดีก็ปีใหม่มันยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเท่าไหร่ที แย่จริงๆเลย อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องเกมกันดีกว่านะช่วงนี้ก็ มี Royal Pass มาใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี skin ที่หลุดมาที่น่าจะเห็นกันแล้วนะผมสนผมมาสนใจตัว Harley Quinn อยู่เป็นของคาเฟนี่เนาะ น่าว่า อาร์ วี น่าจะหมดงบในการ ทำตัวละครของไอ้ Harley Quinn มาใหม่แล้วนะครับแบบ <laughs> มันน่าจะมาเป็นรูปแบบของตัวละครนะไหนๆมาเป็น ดี ซี ก่อนหน้าเนี่ยมันก็มาเป็นตัวละครหมดเลย สงสัยน่าจะลิขสิทธิ์แพงนะออกมาในรูปแบบของ skin แทนนะก็สวยดี ก็น่าจับจองนะครับเดี๋ยวรอมาก็น่าจะซื้อเดี๋ยว แต่น่าจะแพงแน่เลยพอเป็น skin แบบระดับแบบลิขสิทธิ์อย่างนี้ เรียกเพื่อนมาก่อนนะครับแล้วก็ส่งเพื่อนกลับบ้าน สวยครับผมแล้วผมฮิวให้มีฮิวพร้อมมี เอ่ออันนั้นใช้ไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทลอยู่เทลอยู่ตรงนี้เทลอยู่ตรงนี้ โอเคทีมเราจำนวนได้เปรียบกว่านะครับฮะเอาจำนวนเข้าสู้ไว้ก่อน สวยครับ ใช้ ไอ้ buff ตามสถานะให้เพื่อนไปก่อนก็ได้นะมันก็ถือว่าเป็นการเติมเลือดให้นิดหน่อย แล้วก็พร้อมที่จะบุกต่อนะครับผม ไป ดีว่าอย่างน้อย carry เราไว้ใจได้นะครับ เดินไม่แหลมเท่าไหร่ พอคุ้มกันได้ เอ้ยทำไมมันมายืนนิ่งอ่ะ นี่มันเริ่มแจกกันแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทำไมยืนนิ่งเลยอ่ะ อืมน่าแปลกๆนะฝั่งนั้นผมว่าน่าจะมีการโยนกันแล้วแหละ แต่นี้เล่นเกมมันชอบโยนกันจริงๆเลยพอเล่นไม่ขัดเขาเรียกไม่เล่นแล้วไม่ขัดใจวะเล่นแล้วไม่ถูกใจชอบโลชอบโยน อ่า เติมเลือดปุ๊บกลับมาต่อ <laughs> โอ้โหไม่โคตรเกรียน อย่างชอบเลยลุย โอเคตอนนี้ก็ดันป้อมได้สองป้อมแล้วนะครับเหลืออีกป้อมหนึ่ง ฝั่งเราดูแล้วก็น่าจะไม่รีบจบกันมากนะก็พยายามดันดันต่อไปเรื่อยๆ skin ของวิปก็สวยนะครับแต่ผมต้องเล่นให้ถึงตัวของวอลเลนพาร์ที่ยี่สิบก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสแล้วค่อยหยิบมาเล่นนะ ก็มีเล่นทำคลิปไว้แล้วครับตอนนี้แบบเล่นแบบทำพวกไฮไลท์สวยๆมีไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเอามาลงนะครับผมช่วงนี้ก็ฝากติดตามเหมือนเดิมด้วยนะครับพอดีหายไปหน่อยช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยนะ อ่าวางต่อเผื่อมีใครกลับไหมไม่มีใครกลับโอเคไม่เอาไม่เป็นไร เลือดมันเต็มแล้วไม่มีใครกลับเลย <laughs> ดันได้เต็มที่ตอนนี้ โอเคแล้วก็เปิดอันตินะครับแล้วก็กลับไปต่อ <laughs> โคตรเกรียนคือแบบเติมแล้วก็กลับเติมแล้วก็กลับ เพราะว่าฝั่งนั้นน่าจะโยนแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะสู้อะไรไม่ได้ละตรงนี้ โอเคสวยงามครับเหลือเทลอะได้ไหมไม่ได้โอเคเสียดายไม่เป็นไร victory จ้า อุ้ยเกมเร็วแฮะไม่ถึงสิบห้านาทีเอง กลา ก็พอได้เก็บกันก่อนนะครับ เอ็ม วี พี ก็ได้แต่ดีแลกนะครับสร้างความเสียหายไป สามสิบสี่จุดแปด นะ โอเคได้เหรียญทองเมดด้วยว่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นลูอิ ของ อาร์ วี ใน skin นี้นะครับผม Snow Festival นะ รับบทเป็นกวางเรนเดียร์ <laughs> ซานต้าก็จะเป็นเรียวมะแม่งซานต้าเรียวมะว่ะโคตรโหดเลย แล้วก็จะมีวิปเป็นเหมือนกับตัวยานเคลื่อนที่ของ ซานตาคลอสนั่นเขาเรียกว่าอะไรแล้วเออนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะทางช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับตอนนี้ Facebook ไม่มี stream ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็แบบ พยายามจะ หาโอกาสอยู่นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดมาผมแยกออกมาอยู่ก่อน อยู่คนเดียวก่อนไงก็เลยไม่ได้กลับบ้านไป ถ้ากลับบ้านน่าจะสะดวกกว่านี้หน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ไปซื้อ skin นี้ก็ได้ถูกนะครับ Royal Pass คุ้มที่สุดแล้ว ในบรรดาเกมทุกเกมเติมไปเลยครับ ไม่ต้องคิดมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ see you ครับ